เราเป็นอินทรีหรืออีกาลองฟังเรื่องนี้ครับ มีพ่อนกอินทรีตัวหนึ่งเลี้ยงลูกอินทรีตัวน้อยอยู่ในรังอย่างลำพัง เมื่อเวลาผ่านไปจนลูกนกอินทรีเติบโตขึ้นจนสามารถบินเองได้แล้ว แต่ละวันมันก็สยายปีกบินเที่ยวไปตามที่ต่างๆ แต่อยู่ดีๆก็มีอีกาบินขึ้นมาเกาะที่หลังของมัน และจิกกัดคอนกอินทรีตลอดเวลาแบบกัดไม่ปล่อย ด้วยความรำคาญเจ้าอินทรีจึงกระพือปีกเพื่อสลัดให้อีกาหลุดออกจากตัวมันไป แต่หลังจากอีกาหล่นจากอินทรีหนุ่ม มันก็ได้บินกลับมาขี่นกอินทรีแล้วก็จิกกัดแบบเดิมอีกครั้ง คราวนี้อินทรีหนุ่มโกรธมาก เนื่องจากมันโดนเป็นครั้งที่สองแล้ว มันจึงสลัดอีกาออก และใช้แรงทั้งหมดบินไล่กัดอีกาตัวนั้นกลับจนบาดเจ็บ หลังจากหมดแรงจากความเหนื่อยล้า อินทรีหนุ่มก็บินกลับไปที่รังของมันพร้อมกับอวดพ่อของมันว่า วันนี้มีอีกาโง่ตัวหนึ่งบินมาเกาะและจิกกัดที่หลังข้าสงสัยมันไม่รู้ว่าข้าเป็นใครข้าจึงไล่กัดมันคืนจนมันบาดเจ็บไปเลยข้าเก่งไหมล่ะท่านพ่อ พ่อนกอินทรีมองหน้าลูกด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยพร้อมกับพูดว่า นั้นเจ้าก็ไม่ต่างกับอีกาน่ะสิ สิ่งที่พญาอินทรีอย่างเราควรทำไม่ใช่การโต้ตอบหรือเสียเวลาไปสู้กับอีกาเลยขอเพียงแค่เจ้ากางปีกที่สง่างามของพวกเราและบินให้สูงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งบินสูงและเร็วขึ้นเท่าไหร่ อีกาพวกนั้นก็จะหายใจลำบากมากขึ้นเท่านั้น และร่วงหล่นไปเองในที่สุด ในเรื่องอีกาก็เปรียบเหมือนคนที่คอยพูดคอยดูถูกต่างๆ นานา ที่มันคอยกัดแซะเราในชีวิตจริงคำถามก็คือเราจะจัดการยังไง มันคงไร้ประโยชน์ถ้าเราต้องเสียเวลาและพลังงานเพื่อมานั่งอธิบายให้คนที่เขาไม่ชอบเราอยู่แล้ว ในโลกนี้มันก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเรา มันจะเหนื่อยเกินไปที่จะทำให้ทุกคนพอใจเราหรือสิ่งที่เราเป็น เพราะฉะนั้นจงเก็บแรงของตัวเราเองไว้เพื่อบินให้สูงขึ้น อย่าให้ราคากับคนที่ชิงชังเรา ใครจะตัดสินเรายังไงก็ช่างเขา เพราะไม่มีใครรู้จักเรา ดีเท่าตัวเราเอง
Em nơi đêm trước khi đêm nay cơn.